นี่คือบทความของคุณที่แปลงเป็นภาษาไทยแล้ว โดยผมคงโทนการบรรยายแบบเป็นกันเองสำหรับช่อง YouTube ของคุณ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา Honda Ridgeline รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับการปรับโฉมครั้งใหญ่ ที่ตอกย้ำตำแหน่งของมันในฐานะหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่หลากหลายการใช้งานและขับสบายที่สุดในตลาด เดิมที Ridgeline โดดเด่นด้วยการผสมผสานความสามารถในการบรรทุกของรถกระบะเข้ากับความนุ่มนวลและความหรูหราของรถ SUV จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทำงานหนักได้ แต่ก็ยังนั่งสบายในชีวิตประจำวัน สำหรับปี 2025 Honda ได้ปรับดีไซน์เพิ่มเทคโนโลยี เสริมสมรรถนะและปรับปรุงทางวิศวกรรมเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้แข่งขันได้มากขึ้นในตลาดที่เต็มไปด้วยคู่แข่งสายโครงสร้างตัวถังบนเฟรม ตั้งแต่แรกเห็น Ridgeline รุ่นใหม่ให้ความรู้สึกที่ดุดันและมั่นใจยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงใหม่ที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียว และกันชนที่ดูแข็งแรงกว่าเดิมทำให้รถดูทรงพลังมากขึ้น แต่ยังคงความเรียบหรูในแบบ Honda เส้นสายด้านข้างตัวรถยังคงดูโค้งมนและลื่นไหล ทำให้ไม่ดูเหลี่ยมจัดเหมือนรถกระบะทั่วไป ส่วนท้ายมีการปรับเล็กน้อยเพื่อเน้นจุดเด่นอย่าง ฝาท้ายแบบเปิด 2 ทิศทางและกล่องเก็บของในกระบะ Honda ยังเพิ่มลายล้อแม็กใหม่และสีตัวถังใหม่ๆให้เลือกในปีนี้ ใต้ฝากระโปรง Ridgeline ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรที่ไว้ใจได้ให้กำลังราว 280 แรงม้าแรงบิด 262 ปอนด์ฟุต จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล ให้การเร่งที่ดีและการเร่งแซงที่มั่นใจ ระบบขับเคลื่อน4ล้อได้รับการปรับปรุงเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้นในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเปียกทางหิมะหรือทางลูกรังแม้จะไม่ใช่สายลุยโหดแบบบางรุ่น แต่ก็สามารถพาไปผจญภัยในวันหยุดได้สบาย ความสามารถในการลากจูงสูงสุดอยู่ที่ราว 5,000 ปอนด์เหมาะสำหรับลากเรือเล็กคาราวานหรือรถพ่วงงานก่อสร้าง หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ Ridgeline คือความนุ่มนวลในการขับขี่ที่เหมือนรถเก๋ง และในรุ่น 2025 นี้ Honda ก็ทำให้ดียิ่งขึ้นด้วยโครงสร้างตัวถังแบบ Unibody แทนที่จะใช้แบบ Body on Frame ทำให้มีความสบายและการควบคุมที่ดีเยี่ยม เหมือนขับ crossover มากกว่ารถกระบะ ช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้มั่นคงและโคลงน้อยลง ทำให้ขับสนุกทั้งในเมืองและทางไกล เสียงรบกวนจากถนนถูกลดลงห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีและดูดซับแรงกระแทกได้เยี่ยม ภายในห้องโดยสารกว้างขวางวัสดุดูพรีเมียมและออกแบบมาให้ใช้งานง่ายรุ่นปี 2025 ได้ปรับวัสดุใหม่ จัดวางแผงคอนโซลให้ทันสมัยขึ้นและติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเครื่องเสียงพรีเมียม 10 ลำโพงให้เสียงคมชัดมีที่เก็บของรอบคันรวมถึงที่วางแก้วน้ำและคอนโซลกลางขนาดใหญ่ เบาะหลังมีพื้นที่ขากว้างขวางและสามารถยกขึ้นเพื่อสร้างพื้นที่เก็บของแนวตั้ง เหมาะสำหรับจักรยานเครื่องมือหรือของที่ไม่อยากวางในกระบะด้านหลัง กล่องเก็บของในกระบะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ยังคงอยู่เป็นช่องเก็บของที่ล็อกได้แอร์และกันน้ำ เหมาะเก็บของมีค่าอุปกรณ์แคมป์หรือใช้เป็นตู้แช่เครื่องดื่มสำหรับงานปาร์ตี้ ฝาท้ายแบบเปิดได้ 2 แบบช่วยให้บรรทุกและขนของได้สะดวกขึ้น ด้านความปลอดภัย Ridgeline ปี 2025 มาพร้อม Honda Sensing เป็นมาตรฐานครบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนมุมอับสายตาทั้งหมดนี้ทำงานได้อย่างนุ่มนวลและช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังอยู่ในเกณฑ์ดี คาดว่าจะได้ประมาณ 18 ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ 24 ไมล์ต่อแกลลอนนอกเมืองขึ้นอยู่กับการขับขี่ แม้จะไม่ประหยัดเท่ารุ่นไฮบริดแต่ก็สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดได้ดี โดยรวมแล้ว Honda Ridgeline 2025 คือการพัฒนาที่ต่อยอดจากจุดแข็งเดิม แม้จะไม่ใช่ตัวเลือกหลักของสายลุยโหดหรือคนที่ต้องการลากหนักสุดๆ แต่โดดเด่นในความสบายใช้งานง่าย และมีฟังก์ชันเก็บของอัจฉริยะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่พร้อมลุยงาน บรรทุกครอบครัว และเที่ยวในวันหยุดได้ในคันเดียว ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำและความน่าเชื่อถือแบบ Honda มันพร้อมจะครองใจคนรักรถกระบะมากขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากเรา ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำชื่อเรื่องและคำอธิบาย YouTube แบบ SEO พร้อมแท็ก ให้บทความนี้ติดอันดับการค้นหาได้ดียิ่งขึ้น